ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาเล่าอาการไม่สบายของหลวงตาให้กับ FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ เพราะว่า หลวงเมื่อวานนะคะ หลวงตาก็ไม่สบายหนักนะคะ ท่านผู้ชมเพิ่งเป็นเมื่อวานช่วงเช้านะคะ หลวงตาก็มีอาการหน้ามืดตามัวนะคะ เวียนหัวนะคะ แล้วก็ มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะ ท่านผู้ชม และแอดก็ได้ไปซื้อยาให้กับหลวงตากินนะคะ เมื่อวานนะคะก็ ไปซื้อยาแก้เวียนหัวนะคะ แล้วก็ยาเคลือบกระเพาะนะคะ แต่ว่ากินพอกินเสร็จก็ อาการเวียนหัวก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังเหลือปวดท้องไม่หายนะคะท่านผู้ชม เมื่อวานหลวงตาก็ปวดท้องทั้งวันนะคะท่านผู้ชมแอดก็มาอยู่วัดทั้งวันนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็ ไม่สบายหนักมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ พอเวลาประมาณสองทุ่มกว่านะคะ ท่านผู้ชม หลวงตาก็ได้โทรไปหาพี่ชายของหลวงตาไปบอกให้แอดไปส่งที่โรงพยาบาลสังขะนะคะ แล้วก็พี่ชายของหลวงตาก็ไปตามแอดนะคะ และแอดก็ให้แฟนของแอดไปส่งหลวงตาที่โรงพยาบาลสังขะนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ พอไปถึงก็ ที่โรงพยาบาลก็ตรวจดูอาการนะคะ ก็พบว่าได้เอ็กซเรย์นะคะ และ แล้วก็พบว่าหลวงตาก็ มี ลำไส้อักเสบข้างในนะคะ ท่านผู้ชมต้องส่งตัวด่วนไป ต้องส่งตัวด่วนไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ เมื่อคืนหลวงตาก็ เข้าห้องผ่าตัดประมาณ ตีสี่กว่าๆนะคะ ท่านผู้ชมก็อยู่ในห้องผ่าตัดประมาณ สี่ห้าชั่วโมงนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ ตอนนี้ก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ แล้วก็มาพักฟื้นอยู่ที่ ห้องแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าหลวงตาก็ยังไม่ฟื้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็แอดก็ได้ภาพมาจากพี่ชายของหลวงตานะคะ คนเฝ้าหลวงตานะคะ ได้
สั่งได้สั่งแล้ว
ถ่ายภาพส่งมาให้แอด
บ่จงไว้เฮ็ด
ดูนะคะ ให้แอดลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
ก็อาย
ได้รับ ดูอาการของหลวงตานะคะ ก็ ถ้าใครอยากไปเยี่ยมหลวงตาก็ไปได้นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ท่านชมคะก็หลวงตาก็อยู่อาคารที่สิบหกนะคะ ท่านชมแล้วก็ชั้นที่หกนะคะ เตียงนอนของหลวงตาก็ หกร้อยสี่สิบ นะคะท่านผู้ชมคะก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยดูคลิปก่อนๆที่ว่าหลวงตานอน โรงพยาบาลนะคะก็เตียงนอนของหลวงตาก็เตียงที่ยี่สิบสี่นะคะท่านชมเพราะว่า หมายเลขเตียงนอนของหลวงตาเมื่อครั้งก่อนก็ เข้าสองตัวล่างเต็มๆนะคะท่านชมคะ แต่ว่าครั้งนี้หลวงตาก็นอนเตียงที่หกร้อยสี่สิบนะคะท่านชมคะก็ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ fc ท่านก็ได้นะคะ ค่ะแอดได้แต่ภาวนาขอให้หลวงตาหายไวๆนะคะเพราะว่า เป็นเร็วมากๆนะคะท่านชมวันก่อนๆก็ยังแข็งแรงดีนะคะท่านชมคะ ก็เป็นวันเดียวนะคะวันเดียวก็ ตรวจรู้เรื่องนะคะท่านชมแล้วก็ได้ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ นอนพักฟื้นอยู่นะคะแต่ว่า ยังไม่รู้สึกตัวนะคะท่านชมคะ แอดก็อยากจะ นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมอาการไม่สบายของหลวงตานะคะเพราะว่าหลวงตาก็ ท่านก็ เป็นที่เคารพนับถือหลายต่อหลายท่านนะคะเพราะว่า ค่ะตอนนี้หลวงตาก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะท่านชมคะแต่ว่า ร่างกายยังไม่ฟื้นนะคะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าปลอดภัยดีแล้วนะคะต้องใช้เวลาพักฟื้นนะคะ แอดกลัวว่า fc จะเป็นห่วงหลวงตาก็เลยมาเล่า อาการไม่สบายของหลวงตาให้ฟังนะคะ ค่ะวันนี้ที่วัดเทพชัยมงคลก็มีผู้คนเดินสายมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมคะมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในการทำงานด้วยนะคะค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ
ดังเลยถึงว่าสันสะเสร็จนั่นแหละว่าเขาถูกหวยนะลูกหลานก็มานี่มาครั้งแรกเลย เมื่อกี้ก็ขับเลยอ๋อเดี๋ยวนะดูป้ายบอกเขาเนาะ
จ้ะ
เวียนเทียนก็ไม่เจอนี่แหละ
หนูมองเห็นไหม
หรือก็นั่ง
ค่ะไม้พายก็เข้าทุกงวดค่ะพี่ ก็แล้วแต่คนมองเนาะ <laughs> จะมองเห็นไม่เหมือนกันค่ะ
จ้ะ
ไม่เห็น เลยมาว่าอยู่
โอ้
นี่ดูดิลูกดูดิ
ย
เห็นไหม
เงียบไงเขาก็เลย
น่าเห็นแล้วล่ะ
เวียนเทียนเทียน
คุณยายเห็นไหมคุณยาย
ยังมัน มันมืดอะ
เบิ่งมาโดนน่ะละ
อย่าไปพิงเลือดไหล
ตั้งแต่
<laughs> เลือดไหล
แต่มัน
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้งวดสี่สี่หกมันเขาอัน
แต่แกดูทุกวันนะนะ
เขาเขาขาย จะเลยบ่ได้ซื้อเขียนไปแล้ว
มันออกมาปุ๊บ
ฝากช่องด้วยนะคะ
เออ
นั่นได้กันห้าแสน
จ้า
ที่มาวันนั้น
แล้วก็งวด สองสองเจ็ดนั่นคือกัน
เออ
อันทั้งนั้น
คน อำเภอลำดวนน่ะ เขามาดู
<coughs> หนูมองเห็นไหมลูก
สี่ชื่อนะสี่ห้าสี่
มองดูดิ
เพราะว่าก็ถือรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน สิเฮ็ดให้แล้วดอก
จ้า
บ่ให้ไปได้ทำดอกเฮ็ดเอง
ขอให้ได้งวดนี้นะคะจ้า
เนี่ย
ครั้งแรกแล้วเนี่ยค่ะคุณยาย
อ๋อ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะคุณพี่เนาะจ้า
ครั้งแรกเลยไม่เห็นไม่เคยได้มา
ได้อีกที ที่มา พาเมียมา
ก็แกบึงทุกวันแหละดูคลิปบึงนั่น
ดูจากเอ็ดมินแหละลงไป ถ้าลงคนไหนดูหน้าตาดีๆด้วย
ดูคลิปทุกวัน
ดูคลิปทุกวัน
เวลาลงคลิปมา
ชอบเนาะ
จะดูคลิปทุกวัน
เห็นหน้าตี
จ้า
ตีหน้าเลย
แต่ว่ามื้อวานมื้อวานเบิ่งมีอยู่คลิปหนึงอ่ะ
เจอบ่
นี่เลขห้านี่นี่
อ๋อเจอ เจอเลขห้าแล้วใช่ไหมคะ
นี่นี่
ได้หาศูนย์
นี่เลขห้า
อ๋อ
หาศูนย์ที่ไหนที่เลขสองเบิ่ง
ในเลขห้าบ่
เลขห้านี่เนี่ย มึงดูดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เลขสองก็เลขเจ็ดมันเหมือนตัวเดียวกันเลยนะมันคือกัน
นั่นเลขห้า ไม่ใช่เหมือนนะเลขห้าเช่นจะนะเนี่ย
ที่สองที่เจ็ด
โอ้ ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่เลขห้าตัวเดียวเดี๋ยวกัน
จ้ะ ห้าตัวเดียว
แล้วแต่
ห้า
คนไหนมีดวง
อืม
ห้าห้าสองตัวมานี่เลขสาม
อ๋อห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
ค่ะ
ว่าบ่ฮู้จัก
ดูไปดูมาก็ได้สามตัวเนาะคุณพี่เนาะ
เบิ่ง
สามตัวเนี่ย
แนว
จ้ะ
ต้องให้คุณยายแล้วมือหมา
เจ้าของก็เบิ่งก็เบิ่งแต่พวก
<laughs>
พวก
เลขห้าเนี่ย
บางอันซื้อมาอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวกัน
หาซี่
ขอไปส่องใกล้ๆหน่อย
ขี่มาแต่ปั๊มน้ำมัน มัก
นี่ไง
มักเลขเบิ้ลน่ะงวด
หนูเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขห้าจ้าเลยนี่อีกตัวหนึ่ง
มันบ่เบิ้ลกับไอ้เนาะ
นี่เลขสาม
จ้ะ
นี่ไงเลขห้า
ห้าห้าสามจ้ะ
ห้าห้าสามห้าห้าสาม
อ้าวตรงกันนั่นน่ะ
ห้าห้าสาม
จ้ะ
เบิ่งแบบ
นั่นเลข
สามกับสี่ ลงไปประมาณเป็นแปดกับเจ็ด
อ๋อ อ๋อเห็นแปดกับเจ็ด
อืม
ทีแรกสามกับสี่
อืม
ค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมามันโมแมนมันมันเป็นเลขแปดอยู่ทางเทิงอะเลขเจ็ดอยู่ข้างล่าง
อ๋อ จ้ะ
พอมันขีดลงมาจังสี่แล้วก็ขีดตัด
จุดไหน
เลขเจ็ด
อ๋อจ้ะจุดจุดไหนเนาะ
อืม เฮ้ย
ชี้ไม่ถึงเนาะ
ขาวๆอ่ะ
จุดไหนนะ
นี่ นี่แหละนี่
ค่ะ
นี่ทั้งทั้งนี่เลขแปดนี่
แปด
ต่อลงไปเห็นเป็นเลขเจ็ด
อ๋อแปดกับเจ็ดเนาะพี่เนาะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะตรงนี้ก็เป็น ข้างเรือลำที่หนึ่งนะคะแล้วก็คุณพี่มาส่องดูก็เห็นตัวเลข
บ้านเลขที่ออกงวดนี่แหละ บ้านเลขที่
สองตัวนะคะท่านผู้ชมคะก็เห็นเป็นแปดกับเจ็ดนะคะ
ขอบ้านเลขที่ซื้อมาสองงวด อุ้ย อยู่อารัน
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะว่า
บ้านเลขที่แปด แปดเจ็ด
ท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนบ้างนะคะ
มันออกหกเจ็ดอยู่จนสองงวด ล็อก
แต่ว่าวันนี้คุณพี่ก็มอง
อืมมันล็อกเนาะ
เจ็ดออกสองหมด
เห็นเป็นแปดกับเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ
แปดได้ก็ซื้อ ห้าแปดไอ้ห้าเจ็ดเอาห้าแปด
ฮะ ไหน ก็งวดหกเจ็ดนั่นแหละ ถูกแล้ววันที่สี่ ใบหนึ่ง บอกกันแล้วกันแต่ก็ไม่บอกนะแต่ผลสุดท้ายก็ได้มา
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
ไม่ไม่ได้ว่าจะมาหรอก
อ๋อไม่คิดว่าจะได้มาใช่ไหมคะ
อืม ก็พูดเล่นๆในครั้งนี้ก็ว่าอยาก มัน
อ๋อ
เนี่ยลูกก็ชวน
ลูกก็ไม่เคยมานะ
อืม
อ๋อ
พ่อไม่ไปเหรอ
พ่อไปจริงอ่ะพ่อไปจริง
อ๋อ เหมือนมีอะไรดลจิตดลใจให้มาถึงนี่ใช่ไหมคะ
มันมันก็ไม่ใช่ว่าจะดนน่ะแต่ที่นี่แบบอืม
อ๋อ คืออยากมา
ยังไงไม่รู้
อยากมา
อยากมาก็เลยมา
เลยมาไปงั้น
ไปก็ไปนะอยากไปดูด้วยล่ะ
อ๋อจ้ะ
เออ อยากเห็นนั่นน่ะ
พอดังเนาะ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าอยากเห็น
อ๋อ ค่ะ
เห็นลุงตาก็ว่านอนฟันอะไรเขานับ
อืม จะเห็นแต่เขาถ่ายรูปไอ้ เจดีย์น่ะ
จ้ะ
ออกทาง YouTube เลยดูดูดูเออ
งวดที่ผ่านมาถูกไหมคะพี่
ไม่ถูกหรอก
อ๋อไม่ถูกเนาะซื้อห้าเจ็ด
ซื้อห้าเจ็ด
ค่ะ
แปด
แอดก็ซื้อห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปดไม่เอา
ห้าเจ็ดเอาตรงบนล่างเลย ทำไมได้ออกแปดนวดไอ้นวดก่อนลูกซื้อแปดแปด
อ๋อค่ะ
แปดอะไรแปดสาม แปดห้า ตอนนี้ก็ซื้อแล้วนวดไม่ซื้อลืม
ค่ะวันนี้ก็เดินทางมาขอถึงที่เลยเนาะคุณพี่เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะคะพี่ค่ะโชคดีค่ะ
อ่า ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เขาให้ถูก